โดยพี sea, ่น er. so ้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิด์สุขสุคนกับมาพบมาพบกับบ่าวจิตคือเก่าอีกเส้นเคยกับมานี่นพพี่น้องบ่าวจิตนะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่อ่าบ้านนาหอยพี่น้องเอ้เมืองสวนพี่ใหญเนาะกับปริบามานี่นพพี่น้องกับพาพ่อแม่พี่น้องมาหาครอบครัวของน้องทิพยเพื่อนกับปริบามีหญ่เจดีพี่น้องเอ้อมีผูยใหญ่ใจบุญเนาะทั้งบริสนเพื่นเพื่อ อ่าเป็นในผากเงินผักคำมาให้ทางบ้านแสนเป็นเป็นสะพานบุญให้เนาะแต่กะตอนนี้ทางบจิกกะอยู่อ่าบ้านเปพล้วพี่น้องเอ๋อ่าตอนนี้ทางบตาเปิ่นกะอ่ากำลังอ่าไปโยอเนาะไปโยอรถให้กับอ่าสะพานพี่น้องเอ๋อเวลาอ่าทางอ่าสะพานเพิ่นขับรถมาอ่ารถเพิ่นไปบ่อใดพี่น้องเนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะก็จะเป็นยนยำฝ้ายำฝนพี่น้องเอ้อกะรถลากะถนนถนนทางกะอ่าบ่งามบ่อใดพี่น้อง บวกรวมไปบุตรนั่นได้พี่น้องเลยตอนนี้ก็ทั่งมมตาเป็นกะสีโซยเนะาะสีโซยตั้งอเอื้อยเพิ่นพี่น้องเลยลดขึ้นโดยโดยพี่น้องเลยไปติดตามทำซ้อม,มน้ำกันเนาะครับพ,พี่น้องครับคร ดด้โอเคโอเคโอเคๆ้ว้อ้ยาอสบายดีแล้วไอเ้อสบายดีสบายดีสบายดีโอ้มาเข่าไปเนาะโอ้ดอัมบัตตาสบายดีแล้วสบายดีโ้ดยพี่น้องเลยแต่สบายดีเมื่อสกคู่ทุกคนนะครับพี่น้องเด็เสยบานเลยเนาะรบหนึ่งสอฟ FC เพื่อนทีครอเมต์มาถามมาป็นนยังคือบจอนขไปใกล้เนาะทางไปบัได้ขนาดรถเป่าได้หนิเนาะบ้ หน่อยหน่อยหน่ยหน่อยป้าต้นคือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องขนทางเด้อหน่อยเด้อขนทางเป็นกะเปเพเนาะงว่าได้กะยำฟ้ายำฝนคือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเลยแมนเมนเมนก็คือสิเป็นจังซี่พี่น้องป้าพี่น้องเลยเดี๋ยวทั้งบัจจิตเนาะพ่อพี่น้องกะคือสิได้เข้าไปสักายสบายดีเนาะหาพุมกินนี่กะทั้งบัตตาเพิ่นกะโยรถให้กับมาณ์เอ้เพิ่นเนื่องจากว่าขนทางอ่า นี่เลยพี่น้องเอ้ย่ยง่ายน้งนนอ,นอ,นองบอลนี่ก็ได้อ่าแมนเมนปั๊เส,สนอพอพี่น้องโอเคเดียวอ่าไปอ่าติดตามพับซุมกันอยูทีไปดีกว่าหิวนี่ไปน้ำเดอ้อโดยโดนโดนได้ได้ได้คืออ่าพอแม่พี่น้องเห็นใชเด้อพี่นออ้ <c oughs> นอ,งอ,นองเด้อก็คำแล่นพี่น้องเอ้บรรยากาศตอนนี้ก็คำเลยพี่น้องเอ้เคยคำยำแดงเข้ามาแล้วเนาะอ่านี่ก็อ่าเดี๋ยวบปจิกกะสิเขาไปอ่ะทักทายสบายดีเพื่อนเด้อเนาะ อันนี้น้องพ่อพี่น้องก็จะเป็นอันนทางเนาะถนทางเนี่ยพี่น้องย่างฟ้าย่างฝนกับโบติพีうう่น้องเลยเพราะว่าขี่ตมกับบัวเปเว็บเนาะเในขนาดบ้านวิจิตนี่ก็ยังมีเลยพี่น้องเลยอ่านี่ก็จะเป็นถนนทางเข้าไปอีกในหมู่บ้านตัวต่อตไปพี่น้องกับพอดีว่าชนบทุนีพี่น้องเลยเป็นบ้านที่ว่าชนบทุนีเนาะก็เลยด้ยด้เอามาขับสบายดี เออโดยโดยเป็นจังไดคำอะไได้มหนี่แมนโอ้ยเดินทางกับยากเนาะมาเสียนพันอยู่พุ่นบ่โอเคโอเคเนาะอะไรเดี๋ยว Budget สีเข uh, ้าไปเนาะครับพี่น oh. okay, okay ้องทั้งรถตู ip, ้อ no ่าทั้งรถอะนนาพุ่นรถวิโก้เลยพี่น้องอ่ามาหนีเนาะยามฝ่ายย่ำฝนกะอ่าเพื่อนนี่เลยพี่น้องบ่คืออันนายามมันอ่ายามได้อย่างนี้พี่น้องเลยพุ่นมาเสียนพ่นกันไปที่บี้ที่ีไปได้เนาะพี่น้องมมัันน ก็เข้าไปหาเพิ่นเนาะว่าเป็นจังได๋แน่เดี๋ยวนี้เนาะอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ไปหาอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินังดเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะพพี่น้องเบิ่งๆๆสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะฮอยู่ตามเดินบ้านเพิ่นนี่สงสัยเพิ่นขุดเฮ็ดหยังนี่เนาะานตรางบจังได๋เนาะพพี่น้องอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะอ่าเป็นจังได๋อยู่ดีมีแงอยู่บ่เนาะทางน้องเพิ่นเป็นจังได๋แน่เวนนี่เนาะอ่าเฮ็ดงานังโอ้อ้ายสบายดี sao vậy đi chưa ai, sao vậy đi chưa đâu, hết nhá mẹ, hết nhá hết nhá, yeah. oh, bên chân đấy, bố, bố à, no, sao vậy đi, sao vậy đi, oh, bố ngồi này tui có được không thưa, này tui có được không, mảnh đất chân rồi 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 rồi, khối nhá khẩn thương này đó, bên chân đấy, bên chân đấy, bố bố, ai, bên bên này bố bắt, năm này nó, rồi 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 ปาโต้ดดกันดปาโต้เป็นเช่นไอยูซิโบอาหากิโซกิซิโบเดนไปคุมมือบอมือนี่ไปยู่บมันไปโอผักบวมมานี่น้องกัเห็ดย่งในน้องมนี่ะผมปิดกนเลดเนาะพี่น้องเป็นนึ่งเลดไดนี่็ไปได้บ่เนาะปได้บ่เอาเนาะเอาหนาะสบายดีโดดนเอาเห็ดยังันาปิก่อนเนาะนี่ด้พี่น้องไปประตูเนาะ เดินปิดไปนี่เลยเนาะนี่แกมานั่งโอลมกันออยู่ข้างนอกนี่เลยน้องพี่น้องบ่ได้มาโดนได้เนี่ก็ไงเป็นยังไงอยู่ดีมีเฮงอยู่บ่อยู่ดีมีเฮงอยู่เป็นจงได้น้องทเฉนี่ยไห่ได้เข่าเฮียนบ่ยังบ่เข่าไี่เด้ไผ่ไผ่เข่ายังขี่ได้เข่าอยู่บ่บิ๊กขี่เข่าอยู่เนาะชุดนักเคียนได้เลยได้แล้วเนาะอ่ารถถีบนี่ยังขี่ได้อยู่บ่

เปเชน่เรนถึงเหี้ยวดิเฮี้ยวถึงถงพอดเก็บหมดบาอไโพอดมั้งเอโเป็นจช่นน้มันนี่ทั้งนาบอสเด่นเป็นชื่ออย่างนี้มามันนี่เขาี่พ้มบอโอ้องป้านแหละชิงเห่งพร้อมเป็นจช่ไน้ดีใจอยู่บ่ดีใจดีใจอยู่ เขาได้ฮะเขาที่ว่าจากที่ว่าทั้งมาเสียนเพิ่ยังมาท่านได้มาอ่าหายชื่อกินบอกโอ้ชื่อตัวหนึ่งเท่าไรซื้อตัวหนึ่งิโลโลนึ่งเท่าไรโลเจ็ดแปดเก้าพันหนึ่งโอ้ชื่อจะใช่หรือเล่้ข้อชื่ใบ้านหเองโอ้ผมจะได้เพิ่นแบบมีให้มีหน้าแมนบอกมีให้มีนามีข่ามีน้าเนาะเปิดรูปเปนตรอบม่งใหญ่องโอ้เอาไปที่เปลี่ยนเอาแล้วนะ เอาคือซ mm. oh, okay. oh, like mm ีโอเอาคืซ mm, ีไปเปลี่ยนเอาเนาะพ่อพี่น้องก็คือซีน่นี่แต่เป็นจังไรพืชภักเขาได้สิมีภักอย่างนี้ดิพี่หนตายปลูกย่ำหนึ่งตายปลูกย่ำนี่ตายเพื่อทั้งน้องเห็ดอย่างนีสซอยพ่อเนี่ยเห็ดมีตาฮคืซีมีตาฮคืซีบ่เห็ดมีิดนั่งอยูหมดละหากินนั่งละโออเกลือวพอเป็ปไาคิอซีมึงเตี๋ยอยู่อืม rồi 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 bên trong này nè, nhám đi ẩm làm ẩm này gì thằng này để làm như huế phần này làm như huế cày bao huế bỏ ừ. oh, vui nhà cả đài xem nó phô phi đong bên trong này ngô khoe bỏ kín bao nhiêu này hả mới được bỏ không phải được ô ừ. nhìn oh. đi phi đong nương khảo tuấn đen này bỏ mỏ cái tăng khai hạt bên ô hết chi nhám mà đen này ngu hả ngu bên này là chua đây

มีแต่แบบไปหาเพิษปูพวกอ่าปูปลานุกนูแบบนี้แม่นบอกอ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเป็นจะได้ฉายเดยดนี่เรื่องเขาเรื่องน้ำเขาไม่ได้ค่อยปนไอ้เนาะมีแต่ว่าหาคีชกีซี่ไปหาซื้อกินแบบนี้บอกอ๋อขึ้มมือไปหาคุ้มมือดิมืออื่นไปบ่เนาะไปไปบ่ไปหาได้เลยขึ้นกุ้งใหม่ขึ้นเบื้งเด้อขึ้นกุ้งใหม่ได้เด้อ จนว่าอ่ย่านได้เนาะเรียนโตแต่เคยถึงอยู่บ่ตอเตียนโตบ่เคยบ่เคยถไปนชีก็คือครอบครัวของไอ้เวเนาะแม่นบ่ไอ้เวีแล้วก็น้องทินเนาะแม่นพี่น้องก็อยู่กันนานจคนก่อยู่กัน3คนเนาะมีลูกสาวคนนึงไปทางไหนลูกสาวไปเวียงไปเวียงเพิ่นเฮ็ดงานหยังกบ่ฮู้ยังบ่ฮู้อ้าว

อไปคิดวิ่งงานกันเราต้มก็ได้ต้มรูดยังนะตัดพื้นติมเอาพื้นโอ้โดยโดยพี่น้องเมืองด้วยเนาะพื้นก็หาสบายแท้านี้เนาะอยู่หันบ่บ่ก็เอามือนี่แหละถ้าก็เอามื่อนี่บ่โอ้เบ็ดมาด้โดยโดยเป็นจังไรสการใส่ซีบิดอยู่น้ำบั่นน้ำสองเฮานี่เป็นจังไรนี่นะก็แบบแบเบ็ดนี่เนาะก็ถือว่าน้ำบากอยู่บ่ แต่ว่าปกติแม่บ่ปกติเนาะก็ปฏิเสธต่างกัน <c oughs> บแบบว่ามูคูบ้านซองเขาอีกเนาะมีแต่ว่าประเด็นหลักอ <c oughs> ยู่ในครอบครัวนี่คือขาดเคินเอียงนี่มัน <c oughs> มีคนหลัก,กล,ลักต้อ <c> ง <oughs> คนหลักอืเงินคนหลักอ๋อเอาประเด็นหลักนี่นะขาดเกินหนึ่งอย่างนี้นะนึ่งเข่าบ่เร่องเข่าหลักเลยอ๋อคือเข่านี้ซื้อกินเนาะแต่ถ้าซื้อเงินซื้อเงินเนาะซื้อเงินพื้น มาเบิ่อเล่าเขาไปเลยโอ้เบิ้งเด้อร์เสือเนอร์เบื้องเนอน้องกับเบิ้งเด้อเขากับพวกไเฮือนเราเด้อเคยมีขื่นเคยมีโจรขึ้นเขาไป็นลักเอาตัเขาเขาจ้ามาจริงแเคยเคยมีโจรเขาเขาตั้งตั้งหนึ่บาทคู่อยู่บ่คุณร้านเองร้านเจ้าของโอ้เหตุจังไดนบ้านี่ครัหลังจากว่าพทำไมเขาไปใส่ห้เราไปใส่เล่าเขาสิ จะมากินมันนอนนนนี่นอนมื่อฮมใหญ่เดต่าโบขนแล้วขนกินนอนในหินนอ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 นสามอย่างนะเนอะตัดเลี้ยงอึมดูดูนี่มันหักนะเฮ้ยดอกเด้แน่แน่แน่อ๋อกรคือสิประมาณนี้ได้เสด็จหนึ่งจกว่าตันนี้กระมันคำเลยพี่น้องบอจิกระคือสิไดคขับตัวเมื่อเนาะกระมีแต่ว่ามาเมื่อนี้กระมาทักทายสบายดีน้ำไอในเด้อเนาะแต่มองไงเด้อฮะมองมองซื้อมอง โอ้โหคือว่าเราพี่น้องขันว่าบัจจิตมีเงินม่ค่าเดียวบัจจิตซื้อมาให้เด้อเสนอเนาะของโป้เลยไอือดอยดยดอยดอยอ่ะเสนะโอเคเนาะเสนอเอ่อจากไหนก็ขอให้ยดีมีเฮงเด้อเนาะสบายดีแด้วสบายดีสบายดีเนาะโดยพี่น้องเอ้ยก็คือสี่ประมาณนี้เด้อเนาะทางบัจจิตก็คือเฉลี่ยของตัวเมื่อพี่น้องกับบริโอรบดดดอกน้องพอพี่น้องได้ข่าวมาเมื่อนี้กับพอดีว่า อ่ามาไกลแล้วพี่น้องเอลยได้ามาไกลแล้วก็อยากเข้ามาทักทายสบายดีน้ำมันนะขอบคุณเพื่อนเนาะเป็นจนังไหนนะฮะการท่านพื้นของเพื่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งด้วยบิ่งด้วย,วยเห็ดด้วยระวังเด้วยโอ้บิ่งด้วย okay, บิ่งด้วย,วย,วยนี่คือจุ๊ไฟหนึ่งขเข่าแมนบอให้จุ๊ไฟกินแมนบอ โอ้น oh, ี่คือเป็นเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อคือแขนเเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไม่ยังไม่ชีดาบ่ต้นชีดาแม่นบ่โอ้ยโดยโดยอ๋อพี่น้องเอ้ยก็คือชีเนี่แนี่เนาะก็คือจะให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะอ่าเฮ็ยพี่น้องแข่งงานของเพิ่นสารน้องพี่น้องอโอเคเรียบร้อยพี่น้องอ่าเพิ่นกาว่า จุดไฮพี่น้องเลยคือที่ไหนเนาะบรรยากาศอยู่บ้านเฮาพี่น้องแต่กับเพื่อนเนาะคพี่เพื่อนพี่น้องเลยเพราะว่าบุ้ชเก๋บุหูเนาะอยู่ทางนี้กิดเป็นบ้านอยู่ซึ่งระบดบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเลยอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติพี่น้องแต่กะห่างไกลจากตัวเมืองพี่น้องเลยแต่ว่าชัดที่ว่าชาวบ้านเพื่นได้อย่างนี้กะโอ้ลายพี่น้องย่อมรับว่าลายเนาะทั้งเบ่เน่เนาะทั้ง อันอ่าหมูควยแน่พี่น้องกะผูลุมสุココ้มบุนดีเนาะพอพี่น้องเอ้ยแต่กะคือเว้านั่นแหละเนาะอ่าทางอ่าประเด็นรักเนาะของครอบครัวอ่าอยู่ที่อ่าหมู่บ้านนีกะเรื่องข้าวพี่น้องเอ้ยเรื่องข้าวแน่เนาะคือครอบครัวของอ้เพิ่นกะอ่าขาดเคเรื่องข้าวเรื่องน้พี่น้องเอ้ย ก็คือซีประมาณนี้ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวบอจิ๊กก็คือชิได้ขอตัวจบคลิปได้พี่น้องเลยอ่าเนื่องจากว่าบรรยากาศตอนนี้กับอ่าคอยคำยามแรงมาแล้วเนาะพราพี่น้องก็คือชิได้ขอตัวเมื่อไหนพี่น้องเลยเพราะว่าอ่าบรรยากาศก็คอยคำยามแรงมาแล้วกับมื่อนี้ก็อ่าดีอุบดีใจเนาะพราพี่น้องที่มาได้มาเข่ามาหาครอบครัวเขาเจ้าก็คือเข่ามาทักทายสบายดีนำครอบครัวเพิ่นนี่แหละกับทั้งบอแสนเพิ่นก็ได้ซื้อของเนาะซื้อในยุคในกินมาให้พี่น้องเลย กาต้องกราบขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่จดีพี่น um NO? um un ้องไอที๋บาช่วยเดือยขอบคลัวของเพิ่นเนาะกาคือสี่ประมาณนี้แล้วพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวบัจิก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปอ่าแต่ก็สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะพอพี่น้องอ่าถ้าหากว่าอ่าผิดพลาดประการใดพี่น้องเลยบัจิก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเด้อเนาะท่านี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงบัสมุ่สุสุขคนเด้อเนาะท่านี่บัจิก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี